เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการพบกับเครื่องสีข้าวรุ่น Gold Max Power เป็นการสีข้าวที่สะดวกสบาย มาพร้อมชุดลำเลียงข้าวเปลือก ที่ไม่ต้องยกให้หนักก็สามารถสีข้าวได้สะดวกสบาย มาชมสเปคตัวเครื่องไปพร้อมกันเลยครับ ชุดลำเลียงข้าวแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร ผลิตจากเหล็กหนาแข็งแรงทนทาน เก็บง่ายเข็นได้ทุกพื้นที่มีล้อเลื่อนไปให้สี่ล้อ ตัวเครื่องสีทำงานได้ดีเหมือนเดิม กับชุดร่อนข้าวเปลือกที่สามารถคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่คัดแยกดอกหญ้า เศษฟาง หรือสิ่งเจือปนต่างๆ ชุดห้องเครื่องสแตนเลสแข็งแรงทนทานไม่เกิดสนิม พร้อมชุดปรับขัดข้าวที่สามารถปรับขัดได้ถึง ยี่สิบ ระดับ ตะแกรงร่อนข้าวเปลือกแบบใหม่พร้อมโถขนาดใหญ่บรรจุชิ้นงานได้เยอะ โครงสร้างแข็งแรงทนทานมีการรับประกัน สอง ปีจากแบรนด์ไชโย สวิตช์ควบคุมพร้อมจอวัดไฟดิจิตอลพร้อมเบรกเกอร์ หกสิบสาม แอมป์มอเตอร์ขนาดใหญ่ใช้งานได้เต็มที่ เต็มกำลังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าสี่แรงม้าล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เคลื่อนย้ายได้สะดวก ชุดท่อไซโลสุดไฮเทคกันลำย้อนตีกลับไปในห้องเครื่อง ข้าวสวยสะอาดกับท่อเป่าลมซุปเปอร์เทอร์โบที่สามารถเป่าทำความสะอาดได้ดี มีฝั่งบดให้ใช้งานได้คุ้มค่าเป็นสแตนเลสเกรดดีไม่ขึ้นสนิม ไม่ว่าจะบดพริกบดลำบดถั่วเหลืองต่างๆ ก็บดได้สะดวก และชุดเสริมลำเลียงข้าวสำหรับลูกค้าที่มีเครื่องสีข้าวอยู่แล้ว เรามีจัดจำหน่ายให้สำหรับลูกค้าที่อยากได้ไปใช้งานเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ตัวเรา อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ เรามีจัดจำหน่ายที่แบรนด์ไชโยที่นี่ที่เดียว สินค้าพร้อมจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง และภาคอีสาน เรามีทีมช่างจัดส่งถึงหน้าบ้าน สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ